ให้เสียงภาษาไทยโดยนายหมั่นโถ
พวกเราได้รับคำสั่ง พวกเราได้รับเทพที่ล่มสลาย แต่เรายังไม่ฟื้นคืนอีกครั้ง เวลาของการไถ่ถอนได้มาถึงแล้ว เวลาที่จะเลือก คุณจะเข้าร่วมกับเรา หรือวิ่งหนี
ฉันถูกสร้างเพื่อวิ่ง Ghostrunner 2 ถึงแม้เขาจะไม่จ่ายก็ตามเถอะ